สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศก่อนเฮาสิไลฟ์สดกลุ่มเปิดในมื้อนี้นะคะให้แม่กบพาชมบรรยากาศนะคะนี่เป็นการเตรียมตัวของน้องไก่มาถึงแล้วค่ะนะคะไก่กนกพลมาแล้วกำลังแต่งตัวนะพี่น้องนะคะพี่น้องน้องไก่นี่มาแล้วลูกชายแม่กบค่ะยืนยันว่าน้องไก่ยังอยู่นะคะน้องไก่บ่ได้ออกเด้อแต่ว่าน้องไก่อ่าติดงานที่งานทุ่งแม่นบ่ลูก
ครับ
บักหลาติดกัน
พี่น้องอย่าส่าไปทั่วทีปทั่วแดนหลาย
เวลามากินไป
ผมมาสิถิ้มเพชรลำเพลินได้ ผมรักเพชรลำเพลินคือสิตายหนิ
นี่ มื้อนี้เราสิไลฟ์สดกลุ่มเปิดค่ะพี่น้องนี่เป็นบรรยากาศที่แม่กบพาเบิ่งอ่าพระเอกหยังก่อพระเอกหยังก่อแม่ส่งว่า
ดอนครับ
อันพระเอกหยังก่อนแม่ส่งว่าไหมพระเอกเพื่อนอน
ค่อยดอนมาสั่น
<laughs> นี่ครับพี่น้อง
ก็ค่อยดอนมาสั่น
บักหลาลดหุ่นเด้อหน้าเริ่มบวมแล้วเด้อลูกชาย
ได้ชุดผมเด็ครับพี่พูด
ลูกชายบักหลาหน้าบวมเลยเด้อพระเอกก๊อตนะคะน้องแซกนะคะกำลังเตรียมตัวกันซึ่งข้างในก็เข้าไปเตรียมแล้วอ่าตอนนี้ค่ะอันนี้สิเป็นมุมนี้สิเป็นของอ่าครูจอร์จกินนารีนะคะกำลังอ่าปรึกษากันกับอ่ากับทีมโอ้ยโอ้ยเบิดเลยบัดนี้ครูจอร์จกำลังสิเห็นน้องๆซื้อซื้อหวยฮานอยไปนะพี่น้อง <laughs> ค่ะอ่าแล้วตอนนี้เพราะแบบอ่าครูซ้อม blocking ครูจอร์จซ้อม blocking ไปแล้วบล็อกหนึ่งค่ะซ้อม blocking ไปแล้วบล็อกหนึ่งนี่ค่ะสิประมาณนี้ค่ะพี่น้องอ่าน้องๆแดนเซอร์ก็พักผ่อนกันนี่ค่ะพี่น้องตัวเด็ดพี่น้องตัวเด็ดนี่นี่นี่ตัวเด็ดพี่น้องเดาโซตาย อี พี นี้เดาโซตายบ่ลูกโซตายบ่แพ้ไผแม่นบ่ลูกบ่แพ้ค่ะนี่ค่ะอันนี้อันเป็นจั่งใดเต้นนำหมู่บ่ลูก อี พี นี้เป็นจั่งใดคือได้คือได้นวดแล้วลูก <laughs> กะอ่อนซ้อมหลายเด้อลูกเนาะอ่าสู้ๆลูกเพื่อผลงานเนาะสู้ๆสู้ๆโอ้เป็นบ่พี่น้องมื้อนี้ล่ะทีมงานเพชรลำเพลินพี่น้องอยู่แบบนี้เด้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง <laughs> แม่กบจะพาเบิ่งนี่ค่ะนี่นี่พี่น้องเป็นไดเป็นไดพี่น้องเบิ่งทีมงานทีมงานพี่น้องได้ผู้ละจอได้ผู้ละจอเห็นบ่พี่น้องนี่ล่ะทีมงานน้องๆเพิ่นเมื่อยบ่ลูกซ้อมหนักเมื่อยบ่เมื่อยหน่อยหนึงเนาะลูกเนาะเพราะว่าเฮาเฮาเร่งเนาะเพราะว่ามันสอง อี พี ต่อกันเนาะลูกเนาะอ่ะอดเอาลูกอดเอาอดเอาเออเพื่อผลงานเฮาอดเอานี่พี่น้องอ่าทีมงานทางส่วนอีกในส่วนหนึ่งพี่น้องอ่านี่ค่ะพี่น้องจะเป็นทีมงานน้องๆแดนเซอร์นะคะอ่าทีมนี้จะเป็นทีมอ่าของอ่าครูจอที่เอามาก่อนอีกทีมหนึ่งก็จัด blocking อยู่ค่ะเพราะว่าเฮาสิอ่าเฮาสิทำการไลฟ์สดนะครับพี่น้องเฮาสิทำการไลฟ์สดกลุ่มเปิดวันนี้เพื่อเชิญชวนพี่น้องเข้ากลุ่มนะคะขอพี่น้องเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มนะคะมื้อนี้ก็เลยทำการไลฟ์สดพี่น้องสวัสดีค่ะกำลังแล้วเด้พี่น้องอันนี้
สวัสดีค่ะ
อันได้ข่าวว่าจักมื้อนี้สิมาลอยน้ำพาไปกบลอยน้ำข้ามคลองบ่พ่อครู
พาแม่กบลอยน้ำข้ามคลอง
แม่กบบอกว่ามื้อเช้านี่หลายว่าสิมาพาแม่กบลอยน้ำข้ามคลอง
อี พี นี้รับเต้นพร้อมเด้แม่
ฮะ
สุปีสุใหญ่เป็นคอสตูมรอบนี้เต้นพร้อม
เอาอีหลีนี่ติเอาช่างว่าจะเอาพี่น้องพี่น้องเอาพี่น้องนี่สิเต้นพะนะพี่น้อง อี พี นี่แม่งหมุนทันเด็กน้อยบ่ล่ะเนาะบัดนี้
บ่
จับกลางไปเด้อพี่น้องนี่จับกลางแถวหน้าเด้อพี่น้องคันสิให้เต้นจับกลางแถวหน้าว่าซั่นว่าซั่นบ่ยอมเต้นพะนะ
จับกลางค่ะ ค่ะ เออ
โอ้ อี พี บาง
พาลูกๆเต้น
อี พี บางหันสอนเต้นให้เขาเจ้าสอนเต้นให้ลูกแล้วก็มาเสียบขนดูแลชุด อี พี นี้สิขึ้นเต้นนำพะนะ <laughs> เอาๆๆๆเอา
เศร้าหามหามเนาะแม่
แม่นบ่ เอาๆสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ
ซื้อบัตรเด้อพี่น้องเด้อซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งเราเด้อ
เออค่ะพี่น้อง ค่ะเด็ดเด็ดบ่อี
มีโชว์ใหม่
พี นี้เด็ดไหม
เด็ดแน่นอนชุดใหม่โชว์ใหม่
เด็ดแน่นอน ใช่ไหมยิ่งยิ่งเป็นอี
ยิ่งใหญ่อลังการยิ่ง
พี วันที่สิบเจ็ด สิบแปด
ใช่เราเฮ็ดเรื่อยๆทำใหม่เรื่อยๆทุกอีพีไม่ซ้ำเดิม
ใช่ไหม ไม่ซ้ำเดิมแน่นอน นะคะนี่เป็นคำยืนยันจาก
การันตีโดยทีมกินรีโชว์ค่ะ
บ่บอกว่าเป็นผู้ใดกันแล้วกันพี่น้องเออบ่บอกกันแล้วกันพี่น้องดีบ่ดีให้ด่าผู้นี้กับผู้พูดนะพี่น้อง
ค่ะ
<laughs> นั่นแหละครับพี่น้องคือผู้อยู่เบื้องหลังนี่ผู้อยู่เบื้องหลังเกี่ยวกับงานโชว์พี่น้องครูจอร์จกินนารีนะคะเพิ่นเป็นครูซ้อมเต้นแต่ว่าติดดินนี่พี่น้องนั่นล่ะค่ะติดดินทีมงานเพชรลำเพลินทุกคนติดดินมากอยู่ง่ายกินง่ายค่ะพี่น้องนะคะเพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นเป็นครูสอนตรงสอนเต้นนี่พี่น้องเพิ่นสิอยู่แบบนั้นล่ะ
แม่นอยู่แบบกันเอง
กันเองมากค่ะกันเองมากนะคะอันเดี๋ยวแม่กบสิพาไปเบิ่งอ่าการที่เราเตรียมความพร้อมเพื่อสิไลฟ์สดกลุ่มเปิดนะพี่น้องเพื่อจะไลฟ์สดกลุ่มเปิดนะครับพี่น้องค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวแม่กบสิแวบๆไปเบิ่งนี่ค่ะเรากำลังเตรียมความพร้อมนะคะเตรียมความพร้อมกำลังจัดอ่าจัด blocking เพื่อจะไลฟ์สดนะคะพี่น้องอ่าแม่กบให้เบิ่งวับๆแวบๆนะครับพี่น้องอืมเพื่อจะไลฟ์สดกลุ่มเปิดแม่กบบ่บ่เข้าไปข้างหน้าได้ครับเพราะว่าช่องใหญ่เขาเจ้ากำลังสิไลฟ์นะคะนี่ค่ะเพื่อจะไลฟ์สดกลุ่มเปิดเพื่อเชิญชวนพี่น้องเข้ากลุ่มนะครับพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรอ่าพี่น้องเห็นบ่ค่ะมุมพู้นพี่น้องพู้นๆๆพี่น้องเห็นหม้องไฟๆบ่กองใหม่ของน้องนีโน่เด้อพี่น้องพู้นค่ะเป็นกองใหม่นะคะพี่น้องอ่าเดี๋ยวแม่กบพาไปเบิ่งจักหน่อยแม่กบพาไปเบิ่งจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะพี่น้องนี่มาถึงกันแล้วนะคะพี่น้องขาอันนี้คือเอสุภัตตาค่ะ
สวัสดีงามๆค่ะ
ค่ะ ค่ะอันเป็นหยังก็คือบ่คือคือบ่แต่งหน้าเกาะ
ได้ยินข่าวว่าแม่กบ อ่า
คือบ่แต่งหน้าก็มาฮอดบ่ทัน
มาบ่ทัน
<laughs> ข้อยละตั๋วพี่น้องว่าแม่ใหญ่เกณฑ์เขียนคิ้วได้ข้างหนึ่งแล้วพะนะ <laughs>
มาบ่ทันค่ะพี่น้องเทิงเจ็บปากแล่นหาซื้อยา
ค่ะ อ๋อค่ะ
บัดนี้ร้านขายยาปิดบัดนี้
อ๋อเดี๋ยวมื้อเช้าเราต้องออกไปซื้อ
จ้า
ง่ายๆเนาะ
มื้ออื่นเช้าจั่งไปซื้อ
ค่ะพี่น้องนี่คือการเตรียมความพร้อมนะคะเตรียมความพร้อมเพื่อเราสิไลฟ์สดกลุ่มเปิดนะคะเชิญชวนพี่น้องเข้ากลุ่มพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วนะคะอ่าซื้อเลยค่ะพี่น้องทักเข้าไปในเพจอ่าเพชรลำเพลินแฟนเพจเด้อพี่น้องนี่ค่ะพี่น้องค่ะอ่าในมุมสาวแอดมินสาวของเรานะคะพี่น้องแอดมินสาวของคุณพ่อพี่น้องเบิ่งอยู่หม้องสูงๆพู้นพี่น้องอ่านะคะคือกลองกลองไมค์ของน้องนีโน่นะคะเห็นบ่พี่น้องแม่กบบ่ได้เข้าไปใกล้เด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นสิไลฟ์สดแล้วพี่น้องนั่นค่ะพี่น้องสีสีอ่ากองเงินกองทองสวยงามมากค่ะพี่น้องสวยงามอีหลีนะคะ พี่น้องเรากำลังเตรียมความพร้อมอยู่นะคะ เตรียมความพร้อมค่ะ เป็นการเตรียมความพร้อมกับการไลฟ์สดนะคะอ่าพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับพี่น้องอ่าฟ้าวซื้อเลยค่ะพี่น้องฟ้าวซื้อได้เลยนะคะฟ้าวซื้อได้เลยใน อี พี อ่า อี พี วันที่ สิบสาม เป็น อี พี สี่ นะคะ วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด เป็น อี พี ห้า พี่น้องสามารถซื้อ ซื้อเป็นบัตรเหมาก็ได้เด้อค่ะในราคา สองร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะพี่น้องค่ะ ราคา สองร้อยยี่สิบเก้า บาท สามารถชมได้ทั้ง สอง อี พี ใน อี พี สี่ และ อี พี ห้า นะคะ วันที่ สิบสาม สิบเจ็ด สิบแปด ค่ะพี่น้อง <coughs> นะคะพี่น้องคือเป็นทีมงานเตรียมความพร้อมเรากำลังจัด blocking กันอยู่ เพื่อจะมอบความสุขให้พี่น้องเป็นกลุ่มเปิดชวนชวนพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มค่ะพี่น้องนะคะเป็นทีมอาจารย์นักดนตรีค่ะ ทีมงานไลฟ์สดนะคะ ทีมงานไลฟ์สดก็กับพร้อมแล้วค่ะพี่น้องพร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วพี่น้องทีมงานไลฟ์สดของเราก็พร้อมแล้ว เราไลฟ์สดที่สตูดิโอของมงคลสตูดิโอค่ะนะครับพี่น้องค่ะอ่ะเดี๋ยวกบภาพผมดูไกลๆครับพี่น้องเดี๋ยวจะน้อยแม่กบอ่านี่ค่ะที่เป็นการเตรียมความพร้อมนะครับพี่น้องค่ะอ่านี่ครับพี่น้องเราเตรียมความพร้อมของทีมงานเพชรลำเพลินครับพี่น้องกำลังจัด blocking เพื่อความสวยงามนะครับพี่น้องเพื่อความสวยงามขออนุญาตพ่อถ่ายนำหน่อยหนึงนะพ่อเด้อค่ะอ่าพี่น้องทีมอาจารย์นักดนตรีค่ะทีมอาจารย์นักดนตรีสุดหล่อแม่กบพามาเบิ่งอีกรอบค่ะพี่น้องอ่านี่นี่พี่น้องนี่คือแสกหวานๆที่เราได้ยินคือเสียงนี่ครับพี่น้องนี่คือแสกหวานๆเอลดีๆพี่น้องนี่แหละผู้นี่แหละนี่ค่ะนะนี่ค่ะนี่แหละผู้ผู้เอวหวานๆที่พี่น้องเห็นค่ะวัดตะปากอมปั๊บนี่เอวไปพร้อมเลยพี่น้องผู้นี่แหละที่พี่น้องว่าแม่กบผู้ใดคือเอวดีแถนี่แหละค่ะนี่แหละนี่แหละแสกหวานๆค่ะจ้าเต็มตัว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 ที่ซื้อกับเฮ็ดมันบ่อาจารย์ นี่ค่ะมือเบียดค่ะพี่น้องโสดเบิดค่ะเพราะว่าเมียเพิ่นเป็นทหารพะนะเพิ่นว่าวังเว้นนี่
เดี๋ยวไปจับใบแดง
ค่ะเมียไปจับไปแดงเป็นทหารค่ะอ่านี่ค่ะเออนุชาเด้าฟ้าปิ้นก็มาค่ะนี่พี่น้องดึดดึดดึดนี่ตัวเด็ดแม่กบเลยค่ะนี่แม่กบมากหลายอ่านี่พี่น้องแม่กบพาเจาะเบิ่งกองใหม่กรองใหม่ของเพชรลำเพลินที่น้องนิโนไปเอามาค่ะพี่น้องนี่อันนี้ก็บ่ได้ที่พี่น้องเผื่อบ่ได้ที่ทั้งตีทั้งเดาคือกันเด้ค่ะเออทั้งตีทั้งเดาคือกันโอ้นักดนตรีเฮาสุดหล่อสุดยอดครับพี่น้องอ่าอ่านี่ครับพี่น้องคือกองชุดใหม่นะคะอ่าพี่น้องแต่ฟังเสียงในกลุ่มเปิดนะพี่น้องเด้อเรากำลังจะไลฟ์กลุ่มเปิดนะคะอันนี้อาจารย์นักดนตรีมือคีย์บอร์ดค่ะบ่แม่นปิงปิงนี่พี่น้องบ่แม่นปิงปิงนี่นี่โอ้ยเบิ่งดูเอาอีกแล้ว
เพิ่นพาเอิ้นแหมเพิ่นพาผมเอิ้นแหม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาก็เห็นเนาะเอิ้นพ่อพ่อก็เอิ้นนำไปแล้ว
น้องเบียร์บ่น้องเบียร์บ่เอิ้นพ่ออ่านี่พี่น้องเออบ่บ่บ่แม่นน้องชายปิงปิงแล้วก็บ่แม่นปิงปิงนะพี่น้องมาคนละทางค่ายกันซื่อๆพี่น้องค่ะ อ่า เอาพี่น้องนี่นี่นี่พี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งว่าผู้ใดพี่น้องนี่ค่ะ
ครับ
อ่า
กำลังเป่าเครื่องท่าอ้ายเพิ่นครับ
ครับโอ้นี่บอกเก่งทุกอย่างนี่พี่น้องเห็นไหมตอนนี้คุมด้วยนะคะคุมคุม
มือใหม่ครับ มือใหม่ครับ
mix พร้อม นี่นะครับพี่น้องตอนนี้บักอาบานี่โน mix เสียงพร้อมแม่นบ่ลูกมื้อนี้ mix เสียงพร้อมคุมตรงนี้พร้อม
ฝึกหัดอยู่ครับ
ฝึกหัดด้วยนะลูกเนาะเพื่อจะเป็นไปวงของเฮาก็จะได้ซอยคือเก่าแม่นบ่ลูกจ้ะนี่พี่น้อง
เรียนรู้ครับ เรียนรู้
ก็เรียนรู้ทุกอย่างคือน้องนีโน่มากความสามารถรอได้พี่น้องรอบ่เห็นบ่ พี่น้องลุ้นว่ามื้ออื่นมื้ออื่นนี่สิขึ้นมาในรูปแบบใด
โอ๊ยยังคิดยากครับ เสียงแหบครับตอนนี้
ฮะ เสียงแหบ
แม่นครับ ตอนนี้ผมเสียงแหบแต่ว่า
แต่ว่าขึ้นบ่ลูก
ขึ้นแน่นอนครับ
นั่นพี่น้อง
คือต้องเฮ็ดให้ได้ครับ
น่าคือความยืนยันจาก
ต้องเซาให้ได้อะ
จากหัวหน้าน้อยของเพชรลำเพลินค่ะ
ครับ
นะคะยืนยันจากหัวหน้าน้อยเพชรลำเพลิน
ฝากติดตามน้องนีโน่ด้วยนะครับ
ติดตามน้องนีโน่ด้วยฝากลูกชายแม่กบด้วยสำลูกชายแม่กบคือกันนี่พี่น้องสำลูกชายแม่กบคือกันค่ะสำลูกชายแม่กบคือกันถึงจะเป็นหัวหน้าแต่ว่าน้องก็เอิ้นแม่กบแม่กบคือเก่าเด้แต่ว่าแม่กบก็ให้เป็นหัวหน้าน้อยแม่กบคือเก่าค่ะ
แม่นครับ แม่นครับ
อ่าจ้าอ่ะโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเพราะว่าช่องใหญ่สิไลฟ์สดแล้วค่ะช่องใหญ่สิไลฟ์สดแล้ว อันนี้พระเอกนี่บ่มาอยู่ใกล้หมู่พะนะว่าไข้สองมื้อ
สวัสดีครับแม่นครับ ไข้ทันเซาอยู่ครับ
แต่ก็สู้คือเก่าเนาะลูกเนาะสู้เต็มที่น้องไดมอนด์ค่ะไดมอนด์วิทยาฝากลูกชายแม่กบเด้อพี่น้องเด้ออ่าสุดยอดความสามารถเหมือนกันอ่ะคลิปนี้แม่กบเอาไว้ส่ำนี้นะคะเด้อเพราะว่าช่องใหญ่สิไลฟ์สดแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
พบกันได้